ย้อนรอยไปในอดีตการเนิ่นนานมาหลายปี การสร้างทางรถไฟในสมัยนั้น มีอุปสรรคปัญหามากมาย เนื่องจากภูมิประเทศเป็นป่าเขา หนาแน่น โรคภัยไข้เจ็บชุกชุน โดยเฉพาะไข้ป่า ทำให้คนงานเจ็บป่วยล้มตายกันไปไม่น้อย ต้องระดมผู้คนมากมาย จากพวกชาวจีนเข้ามาช่วยบ้าง และผู้ต้องโทษในหลายคดี มาทำงานสร้างทาง ต้องผ่านป่าไม้ขนาดใหญ่ หนาแน่น พวกคนงานจำเป็นต้องโค่นตัดต้นไม้น้อยใหญ่ออกหมด และในเวลานั้น ก็มีศาลเล็กๆปรากฏอยู่รายรอบ ด้วยต้นกลาง ต้นไทร อายุก็ราวนับร้อยปี ทั้งยังมีต้นตะเคียนคู่สูงใหญ่ตะหง่า มืดทะมึนอาย เกินกว่าจะประมาณได้ นายช่างใหญ่ที่ควบคุมการก่อสร้างในเวลานั้น เป็นชาวต่างชาติ และมีผู้ช่วยอีกสองคน ซึ่งเป็นชาวเดียวกัน นายช่างใหญ่ได้บอกให้แรงงานชาวไทยโค่นตัดต้นไม้ใหญ่สองต้นลง เพราะถ้าไม่โค่น เราจะสร้างทางต่อไปไม่ได้อีก แต่แล้วแรงงานชาวไทยก็ได้ตอบกลับไปว่า ไม่ได้นะท่าน ไม้ใหญ่นี่เป็นต้นตะเคียน มีนางไม้สิงสถิตอยู่ หากโค่นจะเกิดอันตรายได้ นายช่างใหญ่ทำหน้าไม่พอใจ แล้วตอบกับแรงงานชาวไทยว่า พวกท่านเชื่อและคิดกันไปเอาเอง งมงาย ต้นไม้อะไรจะไปมีภูตผีปีศาจได้ ต้นไม้ก็เหมือนกับต้นไม้อื่นทั่วๆไป บ้านข้าเมืองข้าไม่มีหรอก โค่นมันลงซะ ไม่งั้นเราจะสร้างทางต่อไปไม่ได้อีก นายช่างชาวต่างชาติ ไม่เชื่อเรื่องผี หรือเรื่องจิตวิญญาณ และอำนาจลึกลับ สั่งให้คนงานโค่นต้นตะเคียนให้ได้ แต่คนงานไทยหวาดกลัวไม่ยอมทำตามคำสั่ง นายช่างใหญ่จึงสั่งให้คนงานจีน ที่ถูกจ้างมา โค่นต้นตะเคียน ทันใดนั้น อากาศบริเวณนั้น เกิดวิปริต เมฆฝนครึ้มเข้ามาบดบังแสงแดดจนหมดสิ้น มีกระแสลมพัดแรง เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ไม่นานอากาศอันวิปริตก็กลับคืนมาเป็นปกติ เมื่อเช่นนั้นคนงานไทยและจีนต่างหวาดกลัวพอๆกัน จากนั้น ก็ไม่มีใคร กล้าเข้าไปโค่นต้นตะเคียนคู่นั้นเลย นายช่างใหญ่ จึงสั่งให้ใครเข้าไปโค่น ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไป จึงโมโห และหาว่า ชาวพื้นเมืองนั้นขี้ขลาดตาขาวและโง่เขลา เพราะความงมงาย เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้มันก็แค่อุบัติเหตุ จึงสั่งให้นายผู้เป็นชาวเดียวกัน จับขวานคนละเล่ม ย่างก้าวเข้าไปโค่น ระหว่างทั้งสาม ผลัดกันเหวี่ยงขวานจามเข้าไปนั้น ภูมิอากาศ ก็เกิดวิปริตและแปรปรวนขึ้นอีกครั้ง เมฆอึมครึมดำ ไหลมาบดบังแสงอาทิตย์ แล้วลมพายุ ก็พัดไปทั่วบริเวณ จากนั้น ทั้งสาม ก็ได้ยินเสียงหญิงสาวปริศนา กำลังหัวเราะพวกเขาอยู่ พอพวกเขาแหงนหน้าขึ้นไปดู ถึงกับหน้าถอดสี เหมือนโดนสะกดให้ดูอยู่อย่างนั้น เหมือนหญิงสาวกำลังบ่นพึมพำอยู่แต่พวกเขากลับไม่ได้ยินเสียง แต่แล้ว เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีกครั้ง นายช่างใหญ่ มีอาการเหม่อลอย จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ผ่านไปกี่วัน อาการก็ไม่ดีขึ้น ในเวลานั้น มีแรงงานไทยผู้รู้เรื่องไสยศาสตร์ ก็อาสาเข้ามาแก้ไขให้ โดยทำพิธีขอขมาลาโทษ ต่อนางตะเคียนคู่ และได้บอกเหตุผลว่า ประสงค์จะสร้างทางรถไฟ เพื่อความเจริญของชาติ บ้านเมือง จึงอยากให้เทพทั้งหลาย หรือวิญญาณใด ที่สิงสถิตอยู่ต้นไม้แห่งนี้ ออกไปด้วยเถิด